สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆ ท่าน วันนี้นะคะช่องน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ผ่านไป 9-10 วันเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับที่นี่ การก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ มาวันนี้นะคะวันที่ 13 พฤษภาคม พศ 2564 นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่จุดนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับจุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่ฝั่งปากช่องนะคะ มาวันนี้นะคะสำหรับจุดนี้นะคะ ก็มีการวางทางวิ่งไปได้ 8 ช่วงแล้วนะคะ ก็จะสังเกตดูนะคะว่าทีมวางทางวิ่งนะคะ จะมีการเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะ มีการเอาทางวิ่งมาวางสเปรย์ไว้รอล่วงหน้านะคะ 3-4 ช่วงด้วยกันนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของการทำงานนะคะ ที่มีการวางแผนแล้วก็เตรียมพร้อมมากๆนะคะสำหรับการทำทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ วันนี้นะคะจะพาดูตลอดแนวเส้นทางนะคะ จนถึงจุดสุดท้ายนะคะ หลังจากหมดระยะในการวางทางวิ่งแล้วนะคะ เราจะไปดูในระดับดินกันต่อเลยนะคะ จากสูงเนินไปกุดจิกนะคะ เข้ามีการปรับหน้าดิน ตลอดแนวเส้นทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูตลอดแนวเส้นทางนี้ทีละจุดทีละจุดนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ ช่องน้องใหม่รถไฟไทย ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ อันดับแรกนะคะก็ขอให้ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ กินร้อนช้อนเรา รักษาระยะห่าง 1-2 เมตรด้วยกันนะคะ ทุกครั้งนะคะก่อนที่จะเดินทางไปไหนมาไหน ก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ เจลล้างมือ ต้องมีพกติดตัวทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะหยิบจับอะไรนะคะ ก็ให้ใช้เจลล้างมือไปก่อนนะคะ หลังจากหยิบจับสิ่งของนั้นแล้ว ก็ใช้เจลล้างมืออีกครั้งนะคะ นี่คือการดูแลตัวเองเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีวัคซีนเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะพาวิ่งขึ้นไปดูเรื่อยๆนะคะ ตลอดแนวเส้นทางนะคะ 4.2 กิโลเมตรนะคะ ช่วงนี้นะ 4.2 กิโลเมตร เริ่มจากจุดวางทางวิ่ง ที่เห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ แล้วเราก็จะไปสิ้นสุดที่จุดวางทางวิ่งอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงที่ 4.2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ท้ายๆคลิปนะคะ หลังจาก 4.2 กิโลเมตรนะคะ จะพาไปดูระดับหน้าดินนะคะ จากช่วงสูงเนินไปกุดจิกนะคะ จะมีการปรับหน้าดินแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงนั้นกันนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็วิ่งมาถึงช่วงกลางๆแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าจุดทางวิ่งจุดที่ 4 ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นี้ก็ มาวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเสาตอม่อนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็ขึ้นมาเต็มแทบทุกเสาแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ อาจจะมีบางช่วงนะคะที่ขึ้นมายังไม่เต็มที่นะคะ ก็จะมีบางช่วงที่เต็มแล้ว แล้วก็บางช่วงที่ยังไม่เต็มนะคะสำหรับเสาตอม่อนะคะ ช่วงนี้นะคะก็อย่างที่เราเข้าใจกันนะคะว่าเป็นช่วงโรคโควิดระบาดนะคะ งานทุกอย่างนะคะ ก็อาจจะมีชะงักลงไปบ้างนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้ในการดำรงชีวิตนะคะ ช่วงนี้เราก็มาถึงหน้าสถานีตำรวจสูงเนินแล้วนะคะ อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงจุดวางทางวิ่งจุดเกือบสุดท้ายนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 ก่อนนะคะ ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ยกทางวิ่งนะคะ แต่มีการเตรียมพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ยกนะคะสำหรับช่วงกลางๆอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่ 3 นะคะสำหรับอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็นำเข้าจากเมืองจีนนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็นำเข้าจากเยอรมันนะคะสำหรับอุปกรณ์ก่อสร้างที่นี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นรถเครนนะคะ บางตัวนะคะก็จะมีภาษาจีนติดอยู่ข้างๆรถนะคะ ก็น่าจะนำเข้าจากเมืองจีนนะคะสำหรับเครนตัวนั้นๆนะคะ เราก็มาถึงจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 แล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการยกทางวิ่งนะคะ แต่ก็เตรียมพร้อมไปได้เยอะแล้วนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ ที่มองเห็นไกลๆนะคะ จะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายนะคะ ที่จะสิ้นสุดระยะทาง 4.2 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงนั้นกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เสาตอม่อนะคะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จสักเท่าไหร่นะคะสำหรับบางต้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะณตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดสุดท้ายของการวางทางวิ่งแล้วนะคะ ระยะทางที่ 4.2 กิโลเมตร เราก็จะมาสิ้นสุดกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ จะพาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ เราจะไปดูมุมสูงกันที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่จะพาข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นค่ะ มาแล้วนะคะ ณตอนนี้เราข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นจุดวางทางวิ่งฝั่งนี้นะคะ ที่มองเห็นไกลๆนะคะ จะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 นะคะ ที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะสังเกตดูนะคะว่ามีการเตรียมทางวิ่งมาไว้รอแล้วหลายช่วงด้วยกันนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะสำหรับช่วงนี้ก็มีการเอาทางวิ่งมารอแล้ว 3 ช่วงด้วยกันนะคะ ที่เห็นสีขาวๆนะคะ จะเป็นทางวิ่งนะคะ ที่วางรอแล้วนะคะ ที่เห็นยกระดับอยู่นะคะ จะเป็นช่วงที่ 9 นะคะสำหรับฝั่งนี้นะ ก็ได้มา 9 ช่วงแล้วเหมือนกันนะคะ ช่วงที่ 9 นะคะ ที่ยกระดับอยู่นะคะ ที่ยังไม่ได้วางนะคะ มายืนดูอยู่จุดนี้แล้วก็ถือว่าก้าวไกลแล้วก็ก้าวหน้ามาพอสมควรนะคะ ได้มาไกลมากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พามาดูการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงของที่นี่นะคะ ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ พอออกจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูระดับหน้าดิน หลังจาก 4.2 กิโลเมตรนะคะ ก็มีการปรับหน้าดินนะคะ ตลอดแนวเส้นทางนะคะ จนไปถึงสถานีรถไฟกุดจิกแล้วนะคะ เดี๋ยวออกจากจุดนี้แล้วจะพาไปดูกันนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงที่เลย 4.2 กิโลเมตรมาแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่อยู่ในระยะทาง 11 กิโลเมตรนะคะ สำหรับการทำทางรถไฟความเร็วสูงของที่นี่นะคะ ช่วงยกระดับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะเป็นช่วง 4.2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ระดับดินนี่ บวกแล้วได้ 11 กิโลเมตรนะคะ บวก 4.2 แล้วนะคะ ในทางระดับดินนะคะ หลังจาก 11 กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีการปรับหน้าดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการทำทางรถไฟความเร็วสูงของเส้นนี้นะคะ มันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่าเราจะทำไปถึง เมืองจีนกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะสิ้นสุดในระยะทางที่ 11 กิโลเมตรนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมีการปรับหน้าดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดนั้นกันค่ะ เราจะสิ้นสุดที่ 11 กิโลเมตรกันที่นี่นะคะ หลังจาก 11 กิโลเมตรแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ หลังจาก 11 กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีการปรับหน้าดินแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดแนวเส้นทางจนถึงสถานีรถไฟกุดจิกแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ ท้ายนี้นะคะช่องน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ปลอดภัยจากโควิดทุกๆครอบครัวนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอให้ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ เรื่องกินร้อนช้อนเรานะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยทุกๆคนนะคะ นี่นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็จะมีการปรับหน้าดินแบบนี้ตลอดแนวเส้นทางแล้วนะคะ จนถึงหน้าสถานีรถไฟกุดจิกแล้วนะคะ สำหรับการทำต่อเนื่อง ของทางรถไฟความเร็วสูงของที่นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะลากันตรงนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ